คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยมาเลกันต่อ หวยมาเลงวดล่าสุดวันที่แปดออก ศูนย์เก้าสองหกเก้า ศูนย์เก้าสองหกเก้า มาสูตรเดียวเลขหก สูตรที่หนึ่งพลาดไปนะครับ สูตรที่สองก็พลาดไป สูตรที่หนึ่งมาเลขหกก็ถือว่าพลาดไปนะครับ เราจะใช้สูตรใหม่ในการคำนวณ แต่ว่าสูตรที่สามนี้เราก็ใช้สูตรเดิมอยู่ เพราะมันเข้าอยู่ เราจะใช้สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองคือสูตรใหม่ เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันต่อ สูตรมีอยู่ว่า สิบบนบวกสิบล่าง สิบบนคือเลขเจ็ด บวกสิบล่างคือเลขห้า ได้เท่าไหร่ก็บวกแปดคงที่นะครับ คือสูตรหวยมาเลยสองตัวมาหนึ่งตัว มาเริ่มทำกันเลยเจ็ดบวกห้าได้สิบสองก็ใส่ไปเลยเลขสอง สองบวกแปดก็ได้สิบใส่เลขศูนย์งวดต่อมาก็ที่เลขศูนย์ต่อไปสิบบนก็เลขหกสิบล่างเลขศูนย์ หกบวกศูนย์ก็ได้เลขหก หกบวกแปดก็ได้สิบสี่ก็ใส่เลขสี่งวดต่อมาก็ที่เลขหก ต่อไปหนึ่งบวกหก ตำแหน่งนี้นะครับจำไว้ให้ดี หลักสิบกับหลักสิบ หนึ่งบวกหกก็ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดคงที่ ก็ได้สิบห้าก็ใส่เลขห้า งวดต่อมาก็ที่เลขเจ็ด ต่อไปหกบวกเจ็ด ตำแหน่งนี้นะครับ หกบวกเจ็ดก็ได้สิบสาม ใส่ไปเลยเลขสาม สามบวกแปดคงที่ก็ได้สิบเอ็ด ก็ใส่เลขหนึ่ง งวดต่อมาเข้าที่เลขหนึ่งนะครับ ใส่สามหลักร้อยด้วย ที่เราไม่นับ ต่อไปเจ็ดบวกเก้า ก็ได้สิบหก ก็ใส่เลขหก หกบวกแปดคงที่ ก็ได้สิบสี่ ก็ใส่เลขสี่ งวดต่อมาเข้าที่เลขสี่ ต่อไปสี่บวกสอง ก็จะได้เลขหก หกบวกแปดคงที่ ก็ได้เลขสี่ งวดต่อมาเข้าที่เลขสี่นะครับ ต่อไปสี่บวกหนึ่ง จำตำแหน่งไว้ให้ดีนะครับ หลักสิบกับหลักสิบ สิบบนกับสิบล่าง สี่บวกหนึ่ง ก็ได้เลขห้า ห้าบวกแปดคงที่ก็ได้สิบสาม งวดต่อมา เข้าที่เลขห้าเข้าที่เลขสาม บนล่างเลยนะครับ นี่ก็มาคู่กันเลย ต่อไปห้าบวกสาม ก็ได้เลขแปด แปดบวกแปดคงที่ก็ได้สิบหก งวดต่อมาเข้าที่เลขหกนะครับ ต่อไปเก้า บวกหก สองตำแหน่งนี้นะครับเก้าบวกหก ก็ได้เลขห้า ห้าบวกแปดคงที่ ก็ได้สิบสาม เพราะฉะนั้นหวยมาเลยของเรางวดวันที่ สิบเอ็ด มีนา จะได้เลขเด่น ห้าและสามนะครับ มาเลย วันที่สิบเอ็ด มีนาคมหกหก ได้เลขห้า และเลขสาม คือสูตรเด่นของเรานะครับ สูตรรองสูตรที่สองจะมี เลขหนึ่งและเลขสอง สูตรที่สามจะมีเลขศูนย์และเลขสี่นะครับ แอดก็จะฟันสูตรเด่นให้เหมือนเดิม สูตรข้างบนห้าและสาม จับชุดก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสี่ สามหนึ่ง สามสอง สามศูนย์ สามสี่ ตามนี้นะครับ หวยมาเลยวันเสาร์ที่สิบเอ็ด ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอ พิมพ์หาตามนี้หรือแอดจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปก็กดเข้าไปดูก็แล้วกัน แล้วก็กดติดตามไว้ด้วย กดกระดิ่งกันแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้ ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ เค เอส เค หนึ่งสองสามแปดแปดแปด นะครับ มาคลิกแคปหน้าจอไปเลย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย